มึงไปเรียกคนมาทางร้านเกมเลยไป เอาเจ้าของร้านมาด้วย
กับข้าวมาแล้วครับ กับข้าว เล่เข้ามาครับ เล่เข้ามา
เบื่อไหมกับการโดน toxic เมื่อเรายิงไม่โดน ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นครับ วันนี้ผมมีทางออก แต่ก่อนไปฟังวันนี้เรามีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือ Salmon Lab กับผลิตภัณฑ์ของเขา แลคตาลอย ให้ไม่น้อยแต่ซื้อเป็นร้อยก็ไม่อิ่ม ภูเขางาน งานเป็นกองร้องว่าง พันท้ายนรสู กินแล้วร้อง อู้หู ไม่อร่อย ตราสามแก้ชัวร์ แก้แล้วร้องหู ไม่ผ่าน น้ำปลาแท้ตราคนแบกทีม มากันครบทีม ทีมก็ไม่ชนะ ฮาหน้ามืด เคี้ยวแล้วฝืด อันนี้ก็ไม่เอา เพียวริคุ หวานกรุบกรุบ แก้ปวดท้อง ไวตาโบ กินแล้วโอ้โห เสียหรือยังวะ กาแฟตราเบอร์ดี ดื่มตอนนี้เบลอพรุ่งนี้ ขอขอบคุณแซลมอนแล็บ ผู้สนับสนุนงานอาร์ตเวิร์คสวยๆ สำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้